มาแล้วนะครับขบวน 390 นะฮะเป็นรถดีเซลรางชานเมืองจากฉะเชิงเทรานะฮะ เป็นรถพิเศษชานเมืองนะฮะ ขบวนนี้มีพ่วงตู้ปรับอากาศ ATR ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมก็จะนั่งเป็นตู้ปรับอากาศนะฮะ ถ้าเป็นตู้ปรับอากาศราคาก็อยู่ที่ 20 บาทเป็นอัตราพิเศษนะครับ
ใส่ตรงกลางมันเนี่ย
คันนำวันนี้นะฮะเลขสวยนะครับตอง1นะฮะ4ตัวนะฮะ1111นะฮะโอ้โห ผู้โดยสารก็พอสมควรนะฮะ ก็พ่วงมาทั้งหมด4ตู้นะฮะ ตู้ธรรมดา3ตู้ตู้แอร์1ตู้นะครับผมนั่งตู้ธรรมดาผมนั่งตู้แอร์นะฮะตู้ ATR นะครับ อันนี้เป็นประตูรองรับชานสูงนะฮะ ขึ้นขบวนรถกันเลยนะครับ